พ่อ นี่พ่อทำอะไรคะ
จะไล่ผมออกจากบ้านอีกแล้วเหรอครับ
แกทำงามหน้าขนาดนี้ยังกล้ากลับมาบ้านฉันอีกเหรอฮะ คนอย่างแกนะควรจะได้ไปนอนในคุก ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
พริมว่าคนที่ควรไปอยู่ในคุกเนี่ยไม่น่าใช่อารันนะคะ
แกยังจะกล้าปกป้องมันอีกเหรอฮะ มันทำให้ชื่อเสียงตระกูลชื่อเสียงมหาลัยฉันป่นปี้หมดแล้ว
แน่ใจนะครับ ว่าทั้งหมดที่มันพังเนี่ยมันเป็นเพราะผม ไม่ใช่เพราะคุณพ่อ
แกพูดเรื่องอะไรของแกฉันไม่รู้เรื่อง
ให้การเท็จ สร้างหลักฐานปลอม ติดคุกเหมือนกันนะครับ
แกพูดอะไรของแก ฉันไม่รู้เรื่อง
แน่ใจนะคะว่าไม่รู้เรื่อง พริมว่าเรื่องที่เกิดกับอารันวันนี้ เป็นฝีมือคุณพ่อแล้วก็คุณหญิงยาใช่ไหมคะ
นี่แกก็หลงมันหัวปักหัวปั๊มจนกล้าโยนความผิดให้คนเป็นพ่ออย่างฉันเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้พ่อแสดงหน้าเก่งนะคะ แอบไปเรียนการแสดงกับลุงธนงมาปะเนี่ย
ฉันไม่ต้องแสดงอะไรทั้งนั้นน่ะ และฉันก็ไม่ต้องการให้คนวิปริตจิตหื่นกามมาอยู่ในบ้านฉันด้วย วันนี้แกต้องหย่ากับมัน
พริมไม่อยาก อารันไม่ได้ทำอะไรผิด
งั้นแกก็ หาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของผัวแกให้ได้ก็แล้วกันนะ มีไหมล่ะหลักฐานอะ
หลักฐานก็อยู่ตรงหน้าพริมนี่ไงคะ คุณหญิงย่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
แล้วไหนล่ะ หลักฐานที่ว่าฉันอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้มีไหม
ไม่ว่าคุณพ่อหรือว่าคุณหญิงย่าจะทำอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ยอมหย่ากับพริมแน่นอนครับ แล้วก็ไอ้แผนที่ใส่ร้ายผมแค่เนี้ย ผมไม่กลัวหรอกนะครับ มาถึงขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องวัดกันแล้วแหละครับ ว่าผมหรือใคร คือคนที่จะได้นอนคุก
ปากเก่งกันทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ ยายพริมประกันแกออกมาจากคุกได้ฉันก็ทำให้แกกลับไปอยู่ในคุกได้อีกเหมือนกัน แกคิดดูให้ดีนะ แกอยากจะเอาอนาคตของแกมาทิ้งไว้ในคุกตลอดชีวิตหรือเปล่า
ยายพริม ถ้าแกเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายนะ ไอ้นี่มันก็ไม่ต้องตกที่นั่งลำบากแบบนี้หรอก แต่เพราะว่าแกมันดื้อด้านไง คนอื่นเขาเลยต้องรับเคราะห์ไปด้วย
แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นคนใจไม้ไส้ระกรรมอะไรหรอก ฉันให้เวลาแกคิดทบทวนดูให้ดีๆ ถ้าแกยอมหย่า ฉันก็จะช่วยให้นางแบบคนนั้นหยุดฟ้องผัวแก แต่ถ้าแกดื้อ ฉันบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้ผัวแกได้กลับไปนอนในคุกอีกแน่นอน
พริมไม่ยอมให้อารันติดคุกหรอกค่ะ
นั่นก็หมายความว่า แกจะยอมหย่า
พริมก็ไม่อยากเหมือนกันค่ะ พริมจะหาหลักฐานมาให้ได้ว่าอารันไม่ใช่คนผิด
งั้นก็รีบหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่า แกไม่มีเวลาแล้ว
안녕하세요 กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ